ฮัลโหล อีภู มาหากูแน่ฟ้าวมาเค้าย่าน เออ มาหากูก่อน จะ6 โมง 8 โมงก็ซ่างมันฟ้าวมาเค้าย่าน ฟ้าวมาไวๆเด้อ
มึงย่านอีหยังมึงโทรให้กูมาเนี่ย กูบ่เห็นมีผู้ใดสักคน
โอ้ ยมึงมาเหรอบ่
ว่าแต่มึงย่านมึงย่านเนี่ยมึงย่านหยั
โอ้ยกูก็ย่านแล้วย่านสิ้นเดือนกูสิเงินบ่พอ้ใช
ง โอ้อีภาคใส่มึงเอ ยย่านเจ้าของบ่มีเงินกินสิ้นเดือน
้เหลืออยู่ 20 บาทนึง
โอ้ยกูจักสิมาเฮ็ดหยังเนาะสูเนาะ
กูย่านเงินใช้กูยืมมึงแน่
โอ้ยกูบ่มีให้มึงยืมดอกสะพออันโตกูก็ยัง
โอ้ยกูมี
ยืมแน่อีเพื่อนเดี๋ยวกูก็คืนให้ดอก
อันเอาบ่รอดอยู่ เฮ้ยกูแฮงอยู่เมาะๆแม่ๆ
กูยืมบ่โดนดอก
กูแฮงบ่มีผัวเลี้ยงคือมึงตัว
กูยืมแน่
โอ้ยส่ำนี้ล่ะกูไปแล้วแล้วแต่มึงเหอะกูก็บ่มีให้คือกันล่ะ
ยืมแน่โอ้ย
โอ้ยกูยืมก่อนเดี๋ยวกูคืนดอกโอ้ยอีภาคมึงเอ้ยยืมแน่ก็บ่ได้